ไม่ได้จบ landscape แต่ว่าก็พอทำได้นะครับ ก็ เอ๊ะ ตัวอะไรอะ
อะไร
ตัวอะไรอะ ก็จ้างได้นะครับ เชียงใหม่ก็มีทีมทำนะครับ ทั่วราชอาณาจักรก็ไม่ใช่แค่เฉพาะ สวนเซนนะสวน English Garden ก็พอได้นะ สวัสดีครับกลับพบกับอินทีเรียเพช่างผมปาล์มปุญญวีครับ วันนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะครับบ้าน Malada grand coulee นะครับ coulee นะไม่คูเล่ครับแล้วพูดผิดนะ เฟอร์นิเจอร์มาแล้วนะครับ ใกล้ความเป็นจริงละจริงๆต้องมาดูข้างในแต่ว่าข้างในยังไม่เสร็จนะเรามาดูสวนข้างนอกก่อนละกัน อันนี้คือสวนที่เราทำนะครับ คือเราก็เริ่มจากวาง layout plan ก่อนนะครับส่วนที่เราทำก็มีสวนหลังบ้านกับด้านหน้าบ้านมุมขวานะครับในแปลนเราจะวางต้นไม้ใหญ่ 2 ต้นคือหน้าบ้านกับหลังบ้านที่เป็นไม้ลีลานะครับ นอกนั้นก็จะเป็น silver oak หลังบ้าน แล้วก็ที่เหลือจะเป็นไม้พุ่มที่จะทำให้เป็นสวนฝรั่งฝรั่งอังกฤษอังกฤษนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำ mood and tone ให้ลูกค้าดูนะครับ อย่างอันเนี้ยเราจะมีทำส่วนสระว่ายน้ำที่เปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนหินปูสระเราก็จะมีตัวอย่าง material แล้วก็ทำ drawing กับ SketchUp เป็น 3D ง่ายๆ มาให้ดูนะครับว่าพอทำออกมาแล้วจะเป็นยังไง อย่างในรูปเนี้ยที่เราบอกว่าเราจะทำผนัง ขึ้นมาสูง 3 เมตร แล้วก็ทำสี texture นะครับเราก็จะมีผนังกรุวีเนียร์หินเพื่อบังสายตาจากหน้าบ้านนะครับ แล้วก็เริ่มสเก็ตแบบง่ายๆครับว่ามุมมองจากหลังบ้านเนี่ยเป็นยังไง ตรงส่วนที่เราทำเป็น step step ขั้นบันไดนะครับ ส่งให้ผู้รับเหมาดูนะผู้รับเหมาเขาก็จะประเมินราคามานะครับ อย่างอันเนี้ยเขาก็จะคิดพื้นที่ ของพันไม้แต่ละชนิดแล้วก็ตีเป็นตารางเมตรนะครับ อันนี้คือผู้รับเหมาก็ทำส่วนโครงสร้างส่วน hardscape นะครับ ก็มีการปรับแก้นิดหน่อยมีสเก็ตส่งไปให้นะครับ อย่างอันเนี้ยเราก็ลองสเก็ตดูว่าพอใส่ต้นไม้ไป ตามต้นไม้ที่เราเลือกเนี่ย หน้าตามจะออกเป็นยังไงนะครับ อันนี้มีเพิ่มกำแพงต้นไม้ด้านซ้ายนะครับ เพื่อบังสายตาจากข้างบ้านเป็นสวนใบพายยาวไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ หน้าบ้านเราก็โรยกรวดแล้วก็อันนี้เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ต้นหนึ่งต้นหว้า วันนี้ owner เขาก็อยากให้มีความ private ก็เลยทำกำแพงอันนี้ขึ้นมา เป็น โครงเหล็ก กรุซีเมนต์บอร์ดแล้วกรุวีเนียร์ ส่วนผนังข้างบ้านนะ เราทำเป็นผนัง texture นะครับ เป็นผนังทำสี texture สีขาว ตรงนี้เป็นหญ้าน้ำพุ ไอ้หญ้านี่เดี๋ยวต้องมาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าสเปคจริงไม่ใช่หญ้านี้ แต่ว่าพอดีมันโตไม่ทันนะเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นหญ้าน้ำพุมาก่อน ต้นไม้ประธานข้างในนั้นคือต้น เสม็ดแดงนะครับ เป็นทรงลีลา ส่วนข้างหลังอันนี้ก็คือปลูกต้นไม้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง ไอ้ต้นสูงๆที่เราเอาบังรั้ว ทั้งหมดเนี่ยก็คือสนใบพายนะครับ ตรงนี้คือ Silver Oak Silver Oak นี่คือเป็น requirement ของ owner เขาอยากได้นะครับ เราก็เลยเลือกต้นไม้ ที่ตรงรั้วเนี่ยเป็นสนใบพายที่ใบมันเป็นฝอยๆคล้ายๆกัน ข้างหลังตรงนี้เราทำเป็น step นะครับ ให้มันดูแบบมีมิติ ทำเป็น step พื้นหญ้า ตัว ขั้นบนสุดนี่เป็นปลูกพวกไม้พุ่ม คือส่วนนี้เราอยากให้มันเป็นแบบสไตล์ฝรั่งฝรั่งนิดนึงนะครับ คือเข้ากับตัวบ้านอินทีเรียข้างในที่มันเป็นสแกนดิเนเวียน เราก็เลยเลือกไม้ที่แบบมีใบฝอยๆ สีอ่อนๆนะ อย่างพวก อันนี้ต้นนีออนนะครับ แล้วก็มี ลาเวนเดอร์ โรสแมรี่ อันนี้ ไม่แน่ใจไทม์หรือว่าออริกาโนนะ แล้วก็มีแทรกตัวไม้ดอก เป็น verbena นะครับสีม่วงๆอันนี้น่ารักนะ พวกนี้ก็จะปลูกเป็นไม้พุ่ม เป็น layer ซ้อนๆกันนะครับ มีทั้งแบบสูงกลางต่ำนะ ให้มันดูมีมิตินะครับ แต่ก็ใช้พันไม้ประมาณนี้ทั้งหมดนะ คือพอมันเป็นสีอ่อนๆ เป็นใบฝอยๆ สีเงินๆนะครับ มันก็ดูแบบให้บรรยากาศแบบว่าเมืองนอกเมืองนอกนิดหนึ่งนะ ส่วนตรงพื้นตรงนี้เป็นแกรนิตดำพ่นไฟนะครับ แล้วก็โรยกรวดด้านข้าง พวกนี้ระบบน้ำไฟก็จะเป็นอัตโนมัติหมดเลยนะ ตรงด้านข้างบ้านตรงนี้คือจริงๆมันเป็นช่องลิฟต์ service นะครับ ไม่ใช่ลิฟต์ service สิ เป็นช่องที่เขาเตรียมไว้สำหรับทำลิฟต์ในอนาคตนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ทำเราก็ปลูกต้นไม้ไปก่อน มันก็จะมีความแบบว่า สีอ่อนๆนะอัน นีออนก็จะต้นสูงนิดนึงนะครับ แล้วก็ เป็นโรสแมรี่ก็จะมี2สายพันธุ์นะครับ ตัวสีอ่อนๆนี่เหมือนเขาเรียก cooler นะ แล้วก็อันข้างในที่สีเข้มนิดนึงนะครับ ส่วนอันนี้ก็ลาเวนเดอร์ มีกลิ่นด้วยกลิ่นหอมนะครับ สนใบพายอันนี้สูง 2.50 เมตร เราก็บังเพื่อนบ้านเรานะครับ เพราะว่า เขาต่อเติมข้างๆเต็มเลย <laughs> ไม่อยากเห็นนะเราก็ปิดไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ พวก service น้ำไฟก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที่ตั้งเป็นอัตโนมัติ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะ ตกแต่งสวนทำบ้านอินทีเรียก็ สามารถติดต่อมาได้นะครับ แต่ว่าคิวเยอะนิดนึงนะ อย่างที่บอก ทักมาได้นะครับ อยากได้สวนประมาณไหนทำได้หรือเปล่างบประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยทำได้ตาม budget นะครับ ก็ถ้าอยากให้ช่วยดูก็ทักมาได้นะ